สวัสดีครับมาดูเกมที่1นะครับของการเล่นหมากฮอสออนไลน์ในวัน ที่ 6 เดือน 8นะครับวันนี้วันที่ 6 เดือน 8เนาะ ก็เล่นออนไลน์นะครับ เจอคู่แข่งคะแนน 1,296 ก็น่าจะเป็นคนใหม่ๆนะครับน่าจะยังไม่นานมากหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นก็ได้นะครับ เขาเล่น5แต้มมานะครับ ผมเป็นญี่ปุ่นไปแล้วกันญี่ปุ่นไปเนาะ วันนี้ว่าจะเล่นตัดหน้านะครับเน้นแต้มตัดหน้าไม่รู้จะได้ตัดไหมนะครับ ว่าจะเน้นแต้มตัดหน้า เขาเป็น5แต้มตัดข้างเข้ามานะครับเราแทรกเข้าไป เรา28ไป24นะครับ28ไป24คู่แข่งน่าจะเป็น ผู้เล่นใหม่ๆนะครับโอเคพอดีมีคอมเมนต์ใน Facebook มาไม่เป็นไรนะครับ เลื่อนออกไปก่อน <laughs> เลื่อนออกไปก่อน ต่อเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็น ที่เกะกะในการ เดินสเต็ปต่อไปนะครับต่อไปเคลียร์พื้นที่ก่อน นะครับวันนี้ว่าจะเน้นแต้ม เดินหลังเป็นทรง ตัดหน้านะครับคอยดูเขาขึ้นมา9ไม่ได้เพราะว่าเราจะเบียด13เข้าฮอตนะครับ เรา3 2 27คอยดักหมายเลข20ก่อน ถ้าเขาโผล่มา20เนาะ คอยดักก่อนนะครับ มาแล้วทีนี้ เราเดิน17 13ไปค้ำไว้ก่อนไปค้ำไม่ให้ตัวนั้นขึ้นนะครับ ตอนนี้เรายังต่อ2ไม่ได้นะครับจังหวะนี้อาจจะได้อยู่ เดี๋ยวนะต่อไม่ได้เพราะว่าเขากินกลับคืนมา เราเอาไปทรงนี้ก่อนไปทรงนี้ก่อนนะครับ เผื่อได้กิน2มาเผื่อเขาเดิน3มา8เราจะได้19 16เขาไม่ให้เดินเขาน่าจะเห็นแต้มนี้อยู่ นะครับ26 22ฝั่งขวามือนี้น่าจะเดินไม่ได้แล้ว20มา24ไม่ได้เพราะโดนกิน2ขวามือนี่หายห่วงแล้วเพราะว่าเราปิดได้แล้วนะครับ18 15ไปนะครับ เขาเลื่อนมา เราเบียดไปก่อนไม่งั้นเขาแหย่2เรานะครับ เบียดไปก่อน18ไป14คอยไปกินฟรีก่อนคอยไปกินฟรี1ตัวหมายเลข6นะครับ หมายเลข6กินฟรี กินฟรีหมายเลข6แล้วก็กินฟรีอีกตัวหนึ่งหมายเลข7ไม่รู้โอ้เขาหลบก่อนนะครับเขาหลบก่อนเนาะ หลบไปก่อน หนีมานี่ เรา27ไป24แย่2เลยนะครับแย่2ต่อ ได้กินต่อน่าจะชนะอยู่นะผมว่า เขาเดินมานี่เราก็ต่อ2นะครับมุมนี้ไป สวยงามนะครับแต้มนี้ สวยงามเลยทีเดียว เขาน่าจะได้เข้าฮอตอยู่หรอก <laughs> เพราะเรา อ๋อเขาไม่เข้านะครับเขารู้ว่าแพ้อยู่แล้วโอเคเกมที่1ก็จบไปนะครับ โอเคมีคนดีถูกใจคลิปเรียวนะครับต้องขออภัยนะครับ ข้อความเด้งบ่อย เอ้าว่าจะตัดหน้าก็เลยลืมอ๋อยังไงก็ไม่ได้ตัดหรอกเพราะว่าเขาเดินย่อเนาะเขาไม่ให้เราตัดลักษณะคนเดินแบบนี้เขาน่าจะถนัดแต้ม5แต้มตัดข้างเพราะว่าเขาเดินเหมือนกันทั้งสองเกมเลยทั้งสองเกมทั้งเดินก่อนและเดินหลังเลยนะครับ เราก็ขึ้นไปนะครับเขาเดิน ว่าจะตัดหน้าน่าจะไม่ได้ตัดวันนี้ เบียดไปเหมือนเดิมครับเบียดไปเหมือนเดิม5มา9ไปนะครับอ๋อลืมดักไม่น่าให้เขาลงมาเลย มันจะกลายเป็นเล่นยากนะครับถ้าลงมา นั่นไง เล่นยากแล้วนั่นเนี่ย ขึ้นไหนดี ขึ้น10 14ดีกว่า10 14ให้เขาลองต่อมา นะครับเขาต่อเข้ามา กินไปนะครับเรากินไป ขึ้นไป94นะครับ1มา6ขึ้นไป น่าจะเบียดได้อยู่นะเกมนี้นะครับน่าจะเบียดได้อยู่6มา9ไปก่อนให้เขาเข้ากินมานะครับเราก็จะกินคนละตัวแหละถ้าเขา22มา17มีร่มได้ไหม จังหวะร่ม น่าจะยากอยู่ จังหวะร่มน่าจะยากเขาเข้ากินแล้วครับ15 18กินคนละตัวไป กินคนละตัวไป เข้าฮอตไปครับเข้าฮอตไป ปล่อยให้เขาเข้าฮอตแล้วเราขังค่าดีกว่าเนาะ ขยับมานี่เพื่อที่จะจ่อค่าฮอต ขยับมานี่เพื่อที่จะจ่อค่าฮอตนะครับ เราก็ฆ่าเลยเราฆ่าเลยดีกว่าเพื่อ ให้เล่นง่ายเนาะ ให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ เขาขึ้นมาทรงนี้6ไป1ก่อน เตรียมต่อ2นะครับเตรียมต่อ2ก็ต่อ3เลย <laughs> ต่อ3เลยเพราะเขาเดินเข้า ทิศทางหรือเขาจงใจเขาไม่รู้นะเขาน่าจะจงใจนะครับ ดูแล้วน่าจะจงใจหรือเปล่า สวัสดีครับมาดูเกมที่3เกมที่4นะครับเกมที่3เกมที่4เดินก่อนเราเดินก่อนเนาะ เขาเป็นทรง5แต้มอีกแล้ว <laughs> ทำไมเจอ5แต้มบ่อยจังวันนี้ เป็นกองโจรนะครับเป็นกองโจร กองโจร5แต้ม กองโจร ขึ้นไปนะครับขึ้นไป เป็นโจร5แต้มของแท้เลยนะครับเนี่ย โจร5แต้มของแท้เลย ขึ้น30 25ทรงนี้นะครับรับไปเลย ถ้าเขาไม่หนีเขาโดน2ถ้าเขาไม่หนีเขาโดน2นะครับ ต่อมาทรงนี้ เดิน18 15ต่อไปนะครับ18 15ต่อไป เข้ามาทรงนี้ ไปอยู่ตากดไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เขาเดินยากๆหน่อย2กับ3เดินยากแน่นะครับ3นี่หมดสิทธิ์แล้ว ทีนี้เราต่อไว้น่าจะจบนะ ต่อดักไว้ก่อนนะครับ ต่อดักไว้นะครับคู่แข่งคะแนน 1,388 นะครับ ทีนี้เขาขึ้นมา ดักไว้ก่อนเนาะ23 18ดักไว้ก่อนนะครับ วันนี้ว่าจะเดินตัดหน้าไม่รู้ว่าจะได้เดินไหม เกมหลังนี่น่าจะได้เดินแต่ได้แนวทาง5แต้มแล้วครับ5แต้มกับกองโจร5แต้ม เหวี่ยงเลยดีกว่าเนาะเหวี่ยงไปเลยนะครับ เขากินกลับมานะครับ คู่แข่งยังไม่เดินนะครับคู่แข่งยังคิดอยู่ ว่าจะเบียด10 15ไหมถ้าเบียดเราจะเดิน11 18นะ11ไป8นะครับ แต่เขาก็มีอยู่ตัวเดียวที่เดินได้นะเพราะว่า2มา6เราก็เข้าฮอต3มา7เราก็เข้าฮอตอ๋อเขาเส้นก่อนเขาเล่นฉลาดเหมือนกันนะครับ เราใส่ว่าเราต้องหนีเหมือนกัน เราก็เสียจังหวะไปเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องหนีเพราะว่ายังไงก็ไม่ให้กินฟรีนะครับ เพื่อให้ได้เปรียบที่จำนวน เราจะไปต่อเข้าฮอตนะครับ มาดูวิธีแก้การโดนจับกินฟรี นะ19 15ไว้ก่อน เขาขึงไว้แล้วนะครับเราก็9ไป6ต่อก่อน ต่อไปนะครับ เขาจับนี่เราเข้า6ไป1 6ไป1ก่อนเนาะ6ไป1ก่อน6ไป2ก็ได้นะครับจะเดิน6ไป2ก็ได้15ไป10เขาจับกินฟรีเรานะครับ เราก็ เดินอย่างนี้ก็ได้ครับ เฮ้ยไม่ได้นี่ โอ้โหผิด <laughs> เพราะว่ามันไปนี่ไม่ได้เขากินกลับมาลืมเลยนะครับเอาไปเข้าห้องไม่เป็นไรเราได้เปรียบอยู่หรอก เดินผิดนะครับเดินผิด เราได้เปรียบอยู่นะครับเราได้เปรียบอยู่1มา5เนี่ยเกือบไม่รอดนะเนี่ยดีนะที่ใกล้ฮอตนะครับ ลืมไปว่ามันกินกลับมาได้โอ้เซ็งเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่แพ้ไม่แพ้นะครับไม่แพ้หรอก แล้วก็5ไป1ซะจบนะครับ เพราะว่าเขาถอยกลับมาไม่ได้ กลับมาตั้ง29ไม่ได้ เขาฮอตเขาตายเขาต้องหนีเบี้ยนะครับ พอหนีเบี้ยแล้วก็ฆ่าฮอต เมื่อกี้นี่เดินผิดนะครับโอเคดีที่ว่า ประคองตัวได้ ไม่งั้นแพ้เลย โอเคลืมไปว่ามันกินกลับมาได้ นะครับชนะเหมือนเดิม เกมต่อไป รอลุ้นว่า จะได้ตัดหน้าไหมเอ่ยโอ้ได้ตัดได้ตัดสาธุนะครับได้ตัดแล้ว ได้ตัดหน้าแล้วนะครับ นะครับทีนี้ แทรกขึ้นมา71นะครับขึ้นไปทรงนี้ทรงจั่วนะครับเป็นทรงจั่ว เกมนี้คู่นี้เล่นนาน คู่นี้เล่นนานนะครับ เขาไม่ต่อ ถ้าจะไม่ดีแล้วนี่ <laughs> เขาต่อไม่เอ่ยเขาจะต้องต่อเลย24 19เพราะว่าไม่งั้นเขาโดนตัดหาง นานเขาเล่นมาแล้ว ขึ้นไปนะครับ เกมออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับไม่ต้องเอาไปเป็นแนวทางนะตัวนี้เกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รับหัวมังกรไป กลายเป็นว่ามาเข้าเต็ม ดาวกระจายรับหัวมังกรนะครับ12 16 31 27เพราะว่าตัวอื่นเดินไม่ได้27หรือ26ก็ได้ แต่เขาเดิน27เราก็ ไป20เขาก็เหลือตัวเดียวเราก็ไล่ทีนี้ เขาต้องอุดนะครับเพราะถ้าไม่อุดฟรี ก็ฟรีอยู่ดีเนาะถึงอุดก็ฟรี <laughs> เราได้เปรียบจำนวนละเราได้เป็น4-3นะครับ ชิงความได้เปรียบตรงนี้4-3เข้ากินฟรี1เขาล็อกไว้ เดิน94เข้าฮอตขวางไว้ไม่ให้เราต่อ14 17เตรียมตัวไปฆ่าฮอตสายยาว ยังไงก็แพ้ครับเพราะไงก็โดนฆ่าฮอตนะครับนี่ก็ฆ่าไปเลย ต้องมีอะไรมาฆ่าไปเลย ทีนี้เราก็ไล่กิน1ตัว เราต้องไล่กินให้ได้1ตัวนะครับ ได้อยู่แล้วนะครับถึงหลบมาหมายเลข18ก็ได้อยู่แล้วไปเข้าฮอต ไปเข้าฮอต เขาเดินให้กินโอเคครับสำหรับวันนี้แนวทางรับ5แต้มแล้วก็ แนวทางตัดหน้านะครับโอเคครับ